นี่จ้าวันนี้มาสวนมาซื้อของที่ร้านขายพวกพืชพวกพันธุ์ผักเลยจ้ะจะมาหาซื้อพันธุ์สตอเบอรี่กัน
See, then they have stuff in the winter.
From the front นะครับ
There's rhubarb. Hey, you want to get rhubarb? Do you like rhubarb?
What?
That comes up every year.
Yeah. I think
You plant one of those.
it is sour, right?
Yeah, it comes up every year. Do you like rhubarb?
Yeah.
So I don't know where strawberries are. Just start reading. Oh, right there.
Yeah, strawberry.
June bearing strawberries. They're different kinds.
But different kinds, I don't know.
Everbearing strawberries.
Yeah.
See, there's different kinds.
ไม่รู้ว่าพันธุ์ไหนมันดีเนาะ
So here's
เช็คดิพันธุ์ไหนหวานลูกใหญ่ ลูกสาวกำลังเช็คในอินเทอร์เน็ตอยู่ <laughs> ไม่มีข้อมูลไม่เคยปลูกอะจ้ะอันนี้ต้นใหญ่
โอ้
เราเอานี่ไปไหมต้นใหญ่ๆเป็น
หน้าตาเป็นอย่างนี้
ฮะ
หน้าตาเป็นไง
อันนี้ใช่ไหม
อืม
เออมันใหญ่หรือมันเล็กล่ะลูก
ก็ใหญ่ก็เหมือนจะเล็กเลยอะ
นะ
เดี๋ยวไปดูอีกพันหนึ่งก่อน
ไม่มีข้อมูลมาซื้อแบบรีบๆอะจ้ะเราก็จะไปทำงานกันนะเนี่ย <laughs> มาหาซื้อพันธุ์ผักเสร็จก็จะไปทำงานอาจจะยังไม่ได้ปลูกหรอกมาซื้อไปก่อนอันนี้มันเริ่มออกลูกแล้วเนี่ยเห็นไหมเบนนี่เหมือนจะใหญ่เลย
มันมีแค่สองอันใช่ไหม
มีแค่2,000และแบบกระถางนี่กระถางละเท่าไหร่$10ใช่ไหมใส่กระถาง
ถางละ 10ดูใหญ่ดีนะวันนี้ปลูกง่ายดี
ปลูกง่ายยกกระถางเลยอันนี้ก็ใช่ใช่ไหมเบน10เหมือนกันกระถางละ$10
อืมจริงๆเอาไหนก็ได้นะดูดิมันกำลังงอกเลย
กำลังจะออกดอกแล้วถ้านั้นเราต้องไปอัดเอาไปลงดินก็ได้ปลูกที่ดินก็ได้นะทำเป็นร่องให้มัน
ปลูกอันนี้ก็ง่ายดีนะตั้งวางไว้ <laughs> แล้วก็เด็ดกินเอา
เหรอ เหรอ
ปลูกไม่ค่อยเป็นหรอก
เอาหลายพันธุ์ผสมกันได้ไหมลูกเอาแบบนี้ดิแม่ว่าอย่างเงี้ยสวยหรือเป็นไง
แต่ไม่
นี่อันนี้กำลังจะดอกเบนเฮ้ยแตกกระถางแตก สามสี่ละหกต้นใช่ไหม หกต้น10 ดอลลาร์
เท่าไหร่ละห้า
ห้า
อีกสองอีกต้นละ
หางงามๆลูกนี่นี่นี่อย่างอวบเลย นี่ใช่ปะ อย่างอวบเลย หกต้น10
เอานั่นมาแล้ว
ไปดูอย่างอื่นต่อได้สตรอเบอรี่แล้วจ้ะได้เอาไปหกต้นแค่นั้นแหละ นี่พันธุ์สะระแหน่ พันธุ์มิ้นท์อันนี้พวกนี้น้อยมีหมดแล้วจ้ะ อันนี้มะเขือ อันนี้บรอกโคลีใช่ปะ โอ้พันธุ์ผักเขาเพาะขายเพียบก็ไม่ได้แพงอะจ้ะไม่ต้องเพาะเองเลยเนี่ย ซื้อแบบนี้เลยก็ได้ เบนพริกชนิดไหนมันไม่ค่อยเผ็ดลูก ช่วยแม่อ่านหน่อยดิแม่ไม่อยากได้เผ็ดมากที่เรามีพันธุ์ที่ว่าพอเราปลูกเองมันเผ็ดมาก นี่อันนี้มันขายดีเลยพริกอะไรเนี่ยเบน
ไม่รู้ พริกเขียว
พริกเขียวพริกขี้หนูเหรอ เต็มเลยตรงนั้นน่ะแต่ไม่รู้พันธุ์ไหนเป็นพันธุ์ไหน <laughs> แม่ก็เพาะนะพันธุ์เมล็ดเราที่ว่าเรามีอยู่แต่ว่ามันแม่อยากเปลี่ยนพันธุ์ดูบ้างอะ
Peppers. Yes.
She want the kind that not too
Soup.
Not
spicy.
super spicy อ่ะ I don't know.
Oh, yeah, I don't know. Are you getting any tomatoes?
แม่จะซื้อ tomato ไหม อันละหนึ่งเนาะทำไมไม่ถูก
เหรอ ถูกดีเนาะไม่ต้องเพาะเองเลยนะ จ้ะลองเอาพันธุ์ใหม่ไปปลูกบ้างอันที่น้อยปลูกเองที่บ้าน มันเผ็ดมากอะจ้ะใส่2 เม็ดฝรั่งก็เผ็ดหูแดงตาแดงแล้วจ้ะ
ถูกแล้วถูกแล้ว
อันไหน
ถูกแล้ว
ใช่ไหม
จลาพีเนีย
เดี๋ยว
เออ
ถอกจากบาทวะราคา
อันละหนึ่งหมดเลยค่ะ
ใช่ไหมหนูเช็คแล้วใช่ไหมอ่ะเอาต้นสวยๆอันนี้สวย สวยสม่ำเสมอเอาแล้วอันเมื่อกี้ไม่ถือมาไม่ไปทิ้งไว้ไหนละ อันนี้ของเราใช่ไหม เฮ้ยอันนี้พันใบอันนี้เบนดูดิใบอะไร
ครับ
หืม เอาสักต้นก็ได้ถ้าอยากปลูก
This one?
อันนี้มันเหมือนใบแมงลักเลย นะใบแมงลักบ้านเราอ่ะเบน
Lemon basil
เออใช่อันละจักบาท เบนใบแมงลัก lemon basil อันนี้เขาขายเท่าไหร่เบน แบบนี้ใส่ส้มตำอร่อย
เอาที่แบบกินเล่นได้
อ่ะแบบกินเล่นได้ใช่ไหมอันนี้
เอานี้ดีกว่า
นั่นคืออะไร ทำไมมันไม่งามเลยวะตรงนั้น อันนี้ใช่ไหมที่เขากินเล่นได้ลูกยาวๆใช่ไหม ใช่ไหมลูก โอ้ยทีหลังไม่ต้องไปซื้อเมล็ดมาเพาะหรอกซื้ออย่างนี้เลย ง่ายอันละดอลลาร์2 ดอลลาร์เองไม่ต้องไปดูแลยากจับฝังดินเลยเนาะ
Right.
อันนี้เป็นพวงอย่างนี้ใช่ไหมลูกแบบนี้ใช่ไหมโอเคไม่อยากได้ลูกใหญ่อยากได้ลูกเล็ก
Tomato.
เปลี่ยนเจอกอใหม่ใหญ่กว่าเก่า กอนี้สวยกว่า เพลินเลย
No,
You got,
put it up.
oh, you don't want the broccoli? You don't want broccoli?
Yeah, we have already.
Okay.
ไม่เพาะไว้ บรอกโคลีมัน
Yeah, I know you
ได้แล้ว
planted those.
I don't have room for that.
Okay, well then we'll put it up. It comes up every year though. What's nice, you don't have to plant it every year.
Yeah. Yeah.
It comes up every year, a perennial. That's what's nice. Like strawberries. You don't want though, right?
Yeah, I don't want.
Okay.
จะพยายามมองหาตะไคร้อยากได้ตะไคร้ไปปลูกไม่มีเลยจ้ะ
These are perennials.
นู่นทางนู้นลุงบ๊อบกับน้องเบน ทางนู้นจะเป็นพวกต้นไม้ใหญ่ๆจ้ะเป็นไม้ประดับจะซื้อไปปลูกไงเนาะลุงบ๊อบ ฟ้ามืดๆนู่นมันฝนจะตกอีกแล้วจ้ะ นี่จ้ะสวนเขากว้างใหญ่มากเลย บ๊อบเพิ่งครั้งแรกว่า you จัด take me here oh very beautiful place
Well, I don't know. <laughs> Before we were getting seeds. Seeds you can get anywhere.
Yeah.
These are all like grown plants.
Oh seed very slowly.
Yeah. Well, now you know. This will be your new spot. Like I say, Lowe's had seeds last year. That's all we were looking for.
เนี่ย
Yeah, this place is huge.
สวยงาม โอ้เบนไปดูตรงดอกไม้ตรงนู้นอ่ะยังสวยมากเลยมีแต่ดอกไม้ที่สวยอุ้ยดอกอะไรอ่ะฮันนี่ What is name I don't see.
This should be somewhere here.
อ๋ออะไร common
Common bleeding
bleeding
heart.
Common bleeding heart จ้ะดอกมันเหมือนรูปหัวใจเลยเป็นแปลก ดี
Those are pretty. I don't know if they're perennials or not.
ค่ะ
Most of them say perennial or not.
มันเป็นดอกมันรูปหัวใจเห็นไหมเห็นชัดไหมจ๊ะ
Ooh.
เนี่ย
Pretty.
Pretty.
Ooh.
See,
นี่จ้ะไอ้ดอกไม้ที่เพื่อนบ้านก็ให้เมื่อวันก่อนมันมีหลายพันเนี่ย
hostas. A little different.
They have many kind นี่ไอเช ลเลย
Yeah, these are all probably hostas. We got Diamonds Are Forever. All right, well, should we go?
Yeah.
Yeah,
Okay.
let's go.
Go. นี่จ้ะโซนนี้เป็นดอกไม้สวยมากเลยจ้ะทั้งแขวนไว้ข้างบนทั้งอยู่ข้างล่างเราจะมาถ่ายให้ดูก่อนจะกลับบ้านลุงป๊อปเร่งกลับบ้านแล้วจ้ะแต่ขอมาถ่ายสวยๆงามๆให้ดูก่อนเนาะเนี่ยนี่จ้ะอันนี้เป็นต้นเฟื่องฟ้าเฟื่องฟ้ามาแต่บ้านเราหรือเปล่าเนี่ยเขาปลูกเมืองหนาวได้ด้วยเหรอดอกเฟื่องฟ้ามันน่าจะเป็นดอกไม้เมืองร้อนอย่างบ้านเราเนาะเนี่ยเต็มเลยจ้ะมีทุกสีเหมือนบ้านเรานั่นแหละชมพูม่วงสีส้มแต่ไม่เห็นสีขาวนะเจอหิมะไม่ตายหมดเหรอเฟื่องฟ้า อ้าวใครมายืนล้วงกระเป๋าดูเนี่ยยังรอเลยเนาะ จ้ะจะกลับบ้านกันแล้วได้ของหลายอย่างอยู่จ้ะวันนี้มีพริกมะเขือเทศใบแมงลักสตอเบอรี่แล้วก็กระหล่ำดอกสีขาวๆอ่ะจ้ะวันนี้ก็คงต้องลากันแค่นี้เลยจ้ะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ